รู้จักตัวนี้แล้วเพราะว่าคุณบุญเยือนอุดมศักดิ์ไพศาลซึ่งเป็นพี่สาวได้แนะนำ
อา
นะคะ แรกๆก็บอกตรงว่าไ
ไม่ศรัทธาเลยไม่เชื่อเลย
ม่ใช่ไม่ศรัทธาหรือไม่เชื่อ แรกๆก็คือแบบอยาก
หมดอะไรตายอยากแล้ว
หมดอะไรตายอยากที่ว่าชีวิตไม่ต้องการจะอยู่แล้วไงท้งป่วยทั้งขาดสามีขาดผู้นำของชีวิตขาดผู้นำของครอบครัวและลูกก็ไปอยู่กันในกรุงเทพหมดซึ่งอยู่ตัวคนเดียวกับแมวอีก3ชีวิตอยู่กับแมวเลยอ่ะบอกตรงว่าชีวิตที่อยู่กับแมวแต่ว่าช่วงที่ว่า
อ๋อั อ๋อ อืม
ชีวิตที่อยู่กับแมวเนี่ยเชื่อไหมว่า ผิวจากการเกิดว่ามดลูกมันเน่าไปเรื่อยนะแล้วก็ต้องรองผ้าอนามัยแล้วก็ทีนี้ มันเน่าไปเรื่อยมันเหม็นนะบอกตรงเลยตัวแล้วทีนี้มันก็ขึ้นตามหน้าเนี่ยเป็นจุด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 นะ
อืม อืม
ดำหมดเลยแล้วผิวนี่ไหม้หมดเลยนะผิวนี่ไห
อืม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 
ม้ดำหมดเลยแล้วก็น้ำหนักไม่แบบนี้น้ำหนักจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 43-45 กิโลแล้วก็จากการที่ว่ามีพี่สาวคนนู้นคนนี้มาเยี่ยมอะไรเงี้ยเขาก็เราก็ไม่ได้เปิดบ้านต้อนรับนะปิดประตูเงียบเลยแล้วอยู่คนเดียวนะแล้วทีนี้ปรากฏว่า
อืม
มีพี่สาวคนโตนะบอกว่าโอ้โหนี่เธอนี่เหมือนศพเดินได้เลยนะ
เหมือนกบเดินได้
เหมือน
ศพเดินได้
ศพเดินได้
เขาทักคำนี้เลยว่าเหมือนศพเดินได้
เหมือนศพเดินได้
ใช่ หลังจากนั้นก็ปรากฏว่า
อุ๊ยทัก
พอพี่สาวมาแนะนำก็เริ่มเรียกว่า เขามาประมาณ3 เดือน นะมาไปมาไปอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่เปิดใจ
อืม ไม่เปิดใจ
ไม่เปิดใจทีนี้ก็มีพี่สาวว่าเหมือนศพเดินได้ลองลุกขึ้นมารักษาตัวเองดีไหมใช่ไหม
อืม
ว่าคนที่รักเราก็ยังมีนะอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็หันกลับมา พี่สาวมาก็ลองสมัครไปทั้งที่แรกๆก็ไม่ ได้คิดว่าจะมากินแล้วทีนี้ปรากฏว่า หรือว่ามันเป็นบุญด้วยป่ะมันดูนะ
น่าจะ <chuckles>
เวลานอนนะ จะเป็นคนที่ว่าภาวนาพุทโธขับรถลงเรือไปไหนอะไรเนี่ยมาอย่างเงี้ยนั่งทานอยู่เงี้ยก็จะภาวนาพุทโธอยู่ในนั้นนะเป็นศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยอยู่แล้วก็เลยภาวนาพุทโธไปอะไรไป
อ๋อ
เหมือนกับบุญมันส่งอ่ะ
อืม
หันมาทาน
อืม
พอหันมาทานปุ๊บ
อืม
ก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะหายแต่ว่าความที่ว่าสมัยนั้นมันเป็นเฟอริตินพอเราทานปุ๊บเราก็คิดว่า
อืม
สั่งมาแล้วอย่าให้มันเสียของเพราะว่าคิดจะว่าของมันแพง
อืม อือฮึ
จะดีหรือไม่ดีเราไว้กันตัดสินกันอีกทีนึงปรากฏว่าก็ทานเลยทีนี้ทานไปทานมา
อืม
แต่ทานแบบมีวินัยนะ
อืม
ทานแบบมีวินัยมากๆนะ
ทานกี่มื้อคะตอนแรก
แรกๆนี่2 มื้อแต่คุณเชื่อไหมอะ
ๆค่ะ
เดือนแรกเนี่ยโอ้โหมันทรมานสุดๆมันเจ็บตั้งแต่หัวยันปลายเท้า
อื
มันเจ็บหมดเลยนะ
ม อืม
จากเจ็บตั้งแต่หัวยันปลายเท้า
กี่ตัวคะ
ฮะ
กี่ตัวคะที่ทาน
แรกๆตอนแรกนี่ก็อยู่ประมาณ7 ตัว นะ
อืม
แล้วทีนี้พี่สาวบอกตัวไหนดีคนนู้นคนนี้แนะนำว่าตัวนั้นไอ้ตัวนี้ดีอันนี้ดี ก็เอามาทานไป7ตัวหลังจากนั้นก็ที่สั่งมาเนี่ยก็ทานไปเรื่อยปรากฏว่าพอได้สัก6ได้สัก 6-7 เดือนแต่ว่าระยะนั้นน่ะระยะ
อืม
6-7 เดือนเนี่ยผิวพรรณมันเริ่มเปลี่ยน
อื
ไอ้หน้าตาที่มันขึ้นสิวปูดปาดปูดปาดดำๆอะไรเนี่ยมันเริ่มจาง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 
ม อืม อา
แล้วมันเริ่มดีแต่ก็ยังทานอยู่นะก็มีความรู้สึกว่าโชคดีแล้วใช่ไหมหันมาทานตัวนี้ก็คือว่าโชคดีแล้วแต่ทีนี้พอทานไป
อาๆๆ อืม
ก็ไม่คิดหรอกว่ามดลูกที่ว่าเนื้องอกอยู่5ก้อนนะที่มันแอบอยู่นะว่ามันจะยุบ
อา
ก็แมวมันกัดกันแล้วก็ไปห้ามปุ๊บมันกัดเลยนะกัดโดนเส้นเลือดใหญ่ตรวจกัดโดนเส้นเลือดใหญ่ปุ๊บ นี่ก็ไปโรงพยาบาลวิรศิลป์เจ้าของโรงพยาบาลก็บอกว่าพี่นิดไหนๆมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวนี้สวยขึ้น
อืม อา
เขาทักอย่างนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันชักจะยังไงใช่ไหม
อา เออ
ยอมให้เขาตรวจมดลูกแล้วพอเขาตรวจโอ้โหโคตรสุดยอดเลยโคตรดีใจเลยเขาบอกว่าพี่นิดไอ้เนื้องอกพี่นิด มันยุบไปหมดแล้วนะมันไม่มีแล้วพี่นิดไปทำอะไรมาแต่ก็ไม่กล้าบอกนะ
โอ้โฮขน อืม
ว่าทานอะไรอยู่ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกเพราะเราไม่ปกติเนี่ยชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยต้องไปให้เลือดกับเขาทุก2 เดือนนะ
อืม
ทุก2 เดือนทุก3 เดือนต้องไปให้เลือดกับเขาแล้วเขาจะเปิดรับไว้เลยนะห้อง VIP ที่จะต้องนอนนะเขาจะเปิดรับไว้เลยแล้วทีนี้
อืม
ไปรับเลือดใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่ต้อง
รับ
ไปรับ
ไปรับเลือด
เลือดอืม
เลือดเนาะ
มันไม่ได้เป็นเฉพาะเนื้องอกนะ
ค่ะ
อืม
ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือ คนเป็นคนที่ว่าเลือดไม่มีเลือดน้อยความดันต่ำแล้วถ้านอนตื่นมาตี
อ๋อ
1ตี 2เนี่ยสมองลุกขึ้นมาฉี่นี่นะกว่าจะ
มันเจ็บ
ไม่เจ็บ
มันงง
มันชา
อ๋
อืม
หยิกเนี่ย
อ
ไม่รู้สึกเลย
หยิกไม่เจ็บเลยมันชาหมดเลย
อืม
อ๋อ
นะแล้วตามปลายนิ้วปลายมือปลายเท้าเนี่ยชาหมดเลย
อื
อ๋
นะแล้วจะ
ม
อ
ต้องไปนู่นนี่นั่นคือมันเยอะในร่างกายเรามันเป็นทั้งระบบอะ
อา อาๆ
มัน พูดง่ายๆมันพร้อมที่จะไปสู่อีกโลกนึงแล้วอะ
อื
อ
ใช่ไหมแล้วมั
ืม
ม
นหันมาหายกับตัวนี้ก็นะตอนนี้นะบอกตรงว่า ไม่คิดจะหันไปโรงพยาบาลแต่ตั้งแต่ทานมาเนี่ยเมื่อก่อนเข้าทุกๆ2 เดือนทุกๆเดือนทุกๆ 2 เดือน
เข้าโรงพยาบาลทุกๆ2 เดือน
อา
ใช่
อืม
ของวิรัตศิลป์นี่เขาจะเปิดอ้าไว้เลย
อารอเลย
อะฮะ
เปิดรอเลยแล้วทีนี้เชื่อไหมตอนนี้ช่วง4 ปีฝ่าตั้งแต่ปลายปี
อะฮะ
อา
60ปลายปี60แล้วก็นี่
มาถึง64 ประมาณเกือบ4
64
4 ปี
ปี
ใช่
อืม
ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลแม้แต่วันเดียว
โอ
โอ้
อันนี้นี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
้ อืม
ขนลุก
ถามว่า จากคนที่ว่าไม่เคยทำธุรกิจด้านนี้นะบอกตรงไม่เคยเพราะว่าอยู่ในครอบครัวของนายทหารเนี่ยเนาะ
ค่ะ อา
อื
จะต้อง
อืมๆ
มๆ
อยู่กับแม่บ้านอยู่กับ
ค่ะ
นะ
อา
อยู่แบบนั้น
คลิปอันนี้ขอเอาไปเป็นวิทยาทานนะคะพี่
โอ้ยได้เลยยินดีเลย